ไปไปไปไม่ขัาไปทรงมะมาจับผังนี่สบายดีบายดีสชฟคู่ไม่ข้าไปชองอาสบายดีก่อนเดี๋ยวไม่พาเข้าไป,ไปเออจับเวนยังเมนไปทั้งไหนหงเจ้ะนะ ทางไหนเด้นี่หงส์ตีหนึ่งดีทางไหนเด้นทางไหนเออไปจุบอยู่โรงเรีร้ยส <hi> ุดปะอ่าอยากจุบแม่ไปจุบแหงอ่ะ <Heh> จุบแม่ให้ล้างใจให้เด้นยังมีไผ่มาเลยนี่มีคนมีคนในสนามตีหนึ่งชั่มแดงเนาะ

ไปมาเลยบอวายเอ๋ยด uh, uh, well e okay. okay. uh, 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 ูเ uh, ด uh, ียดเงินเข้าไปบายเฮียนเก่งเด้อลูกเด้อถามสาวคู่ออยู่ในห้องมีนักเรียนจ้าคนก่อนพอดีว่าเมื่ออื่นเป็นวันเกิดเตโซอยากชื่อขนมมาให้เพื่อนมาสมัครสี่ปีบ่ะแมนสี่ปี ว้าได้ดูโอเเออบ๊หายเด้อลูกเด้อเดี๋ยวแม่นางขาเด้อบ๊หายเด้อเด้เห็นบอมูล้าใช่ไหมเมื่อเมื่อก่อนเด้อแม่นางขาเด้อานเื่อาทงน้นงลิงกับมูเด้อลูกเด้อโอเคเอ้ยบาดีปะลุง

ปะปะลุยตัดภาพออกมาบันน้กะพี่เนาะอาอยู่หนาวหงเงียนพี่ก็เวนกลางงอแง้เนี่ยบันนีกอย่างไหนเม่อ่ามาส่งอย่างไรเขาส่งอยู่ห้อเนาะอ่าสักคู่คนกรใจดีเนาะกะให้เข่าไปเคนกรใจดีให้เหาเข้าไปส่งถึงที่เลยแต่กลับมาได้คุยกับเพื่อนทงเนาะพอดีสากคูเพ่คนกระเก็บเครื่องเก็บคลองรวมเมียนเมียนเครื่องเมียนคลองอยู่ห้นักเรียนเพิเ่นเ,เนาะก็เลยถามเพิ่นว่า อยู่ในห้องมีนักเรียนจำนวนจะคนว่ะสก,กูพังเลียวประมาณาาเท่ากับห้าสามสิบเนาะถามมาครบกับสามสิบไปปลายพอดีว่าเมืออ,อื่นเป็นนวนเกิดเออสเตชเั่นพนเนาะหรือว่าตีหนึ่งครบรอบสี่ปีพอดีสารสมีคิดว่าอยากซื้อขนมมาสู่น้องนักเรียนเพิ่นหให้เพิ่นกินเนาะปะก็สิได้โฟโต ขับรถกอนไปลุงเอ่าบิวลี่น้องเชอร์คนกันยังม่ได้มาเนาะเพราะว่าเพิ่นมารถใหญ่เพิ่นมารถใหญ่มันกะแบบเดียวมันกะฮอดเนาะเอากลับมาส่งเพิ่นกอนตอนนี้ก็เวลากระเป็ดมึงเช้าห่านะเพิ่นก็ผู้แหล่ผู้เพิ่นมีรถใหญ่รถยางกับทยอยมานลำหลังเนาะแต่กำหนดเพิ่นขับบ่ไหกืนเป็ดมุ้งเครืองนะพูหล่ทางมึง สิไปหาเลาะเบิ่งเค้กก้อนมันนี่ประลุงเด้พอดีว่าอันมีแม่ป้าเพิ่นเนาะแม่ป้าตีหนึ่งเพิ่นก็อยากให้เออเพิ่นก็ส่งหูบเค้กมาให้เค้กอ่าสไปก็คา,ายว่าเค้กเป็นหูบอ่าตำรวจใช่แหละเพราะว่าเพิ่นถามตีหนึ่งว่าอยากได้เค้กยังตีหนึ่งตอบว่าอยากได้เค้กอ่าตำรวจเลยสิไปหาเลาะเบิ่งก่อนเนาะเพราะว่าห้านเค้กอ่อาเดี๋ยวเชนูกับสารสินีก,นกับผู้จักกับโบราณดอก กะสีตะโลบนกนไปโล,ปโล,ปโล,ปโลาถทำเนาะหาว่าโบมี่กะธรรมดาก็ได้เพราะว่าเราบริจัดเงินเน้องคนซื้อเค้กมาให้เพิอ่อเป้าซื้อเลยปะขับรถกันเดอ้อบลุงเด้อมาตัดถับมากอะอ่ามายุหะร้านเค้กแบบปรลุงไหยเดี๋ยวฝากไปถาม,มนนบ,าบึงก่อนเนาะแล้วก็เสียหูให้เพิ่งบิึงก่อนมีเจ้าของให้สัก บาดีอ่าพอดีว่ามาบึงคลิกว่าอยากหายอาเซช่างนามอื่นสิท่านบ,าาานบาะว่าท่าน่ะออาว่าท่านข้าต้องสั่างก่อนเหมือนบอกอ่าม่แต่แบบนี้เนาะ บอทันดิสาวนี่เนี่บอทันสัมบารุง,งเลยเห็นว่าเพราะว่าเค้กเพิน่นอ่าบพได้เห็ดอยู่นี่เิ่นเห็ดมาแต่พุ่นเซโปนพุ่นว่ะบอทันซัมเนาะเดี๋ยวสิไปเบิ่งทันอื่นดีก่อนเค้กเพิ่นก็บบอได้ลายเนาะเพราะว่าเพิ่นบอได้เห็ดอยู่กับทีเนาะเผ่นเห็ดอยู่เซโปนพุ่น มีอุปก,กรณ์มันเกิดลายอย่างเนานะเดี๋ยวต่อ,ตอแรงสารสีสีขาวมาหาเหลาะเบิงนะ้งเนาะต่อแรงมื่ออื่นก่อนเดี๋ยวไปเบิ้องหานอื่นเดี๋กออ่อนเปดูเลยไงานนี่บ่ทันเพื่นวะโม่เพิ่นเพิ่งใหญ่อยู่เลยเนาะหานใหญ่เดี๋ยวไปเหาลาะมื้งหันอื่นก่อน มันจะใช่ว่าเป็นคเค้กเป็นผู้ตำรวจจะเอวยเป็นสายสั่งนะปะมาเลาะบึงหานใหม่ก่อนป้ลุงเลยมาถัดถามมาลานนี่ป้ลุงเลยอ่มาถามเพผนก่อนเนะาะโมฮัวซิมีบอยยังไม่ได้เปิดใช่ไหมจางอันนะเราเห็นเจ้าพวกสบ,บายดีเนี อาพอดีว่าสีมาสั่งเค้กไว้นะอาหับทำอยู่บนหรือาวเนี่ยเลยนะว่าสีมาสั่งเค้กไว้แล้วมืออื่นสีมาเอานะอ,าอยู่บันโคกนะโคก,วโวกวบวายเจ้ามันสเมาเอาื่นบ่าเมนตัดแรงอาเดี๋ยวห้าสิเอาหูเผยเบิงอ่มันมีเค้กเพิ่นกระงามอยู่เลยเนาะเดี๋ยวดยวีมีสีไปด้วยเมนครับ ค่าแบบซัมนี่ก้อนเทอร์ไอนอสสไปเดอร์แมนโดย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 เดี๋ยวแป๊บเนาะเดี๋ยวสารเสี่ยมีเชียรคู่ให้เพิ่นเบิ่งก่อนประลุงเลยมักซูเปอร์แมนนี่แหละลูกชายอาจานมีจานมีมีดมีเทียนขบิด้วยด้วยโดยโดยดโดยมาแรกเลยเมื่อจัดกับเมนะกับพ่อเม่แหละกะเอ้ยน้องเล็กหน่อยไอ้สิดอกไม่ได้จัดใหญ่หานเค็กแล้วก็ลายเนาะ ลายหนามีแต่เป็นตาแซบอันนี้รอได้มาลุงไงแซบอยู่เ้ามาซื้ออยู่ตอนนั้นนโดยปะก็ตามนั่นแหลน้ะแม่ป้าเดี๋ยวเขาสิมาเวเอาเออดยวยอกเล่ะต้เงินาให้ดอออา้นนนอนกันได้บ๊อ้ต้องม่ะ้งหเงินเหรนี เปก่อนสองก่อนใช่ป้ะเด็กจบอ๋อเด็กหิตหใหม่ตลอดหลายมือสอมือนะหม้ิ้เยมัแบโดยเบอรเงิน่คเบกันเลยซื้อเพื่อนนื้อซื้อลินรอื่อตีหนึ่งื้อตีหนึ่โดยตีหนึ่งโดยื้อแมนสละอีตัวตีตีหึแล้วก็ ซื้อแท้วาติโชแต่ใช้ซืเร็ดพ่นก็ได้เบมอนะติโซ่ะเอาเอาซืเ็ดพ่นก็ได้เหรอเอาทีหนึ่งนะไปเรยโดยโดยโมืออืดาบ่เล้วอยู่ในตู้นิยังเดยโดยเดยแบบมืออืดยาแเลยมาเวอโดยขอบใจนะตีหนึ่ เบื่อวันตลุงเว่่าสั่งคนไหวเนาะมันดีเทอดกัะจายอ่ะขามดจำเพิคนละแสนหนึ่งหมื่นสาวแล้วมาไว้เอา มันนีกแดดนะเนาะแดดคือซีบ่ฮอนดอกะประตูรับรถก่อนปลุงเลย่านมาวันนี้ก็มาเขาเทียนเลยไนดะ้บอลุงเลยคนอื่นกลาวสวัสดีเด้อเนาะ พบพบกันอยู่เพือนก่อนมากินน้ำอุ่นก่อนบมาลงเลยเป็นวัดเนาะเป็นวัดวันนี้เป็นวัดดอ,อกเป็นพุ่มแพล่ะแหละเสพนี่เสพดังนึงคืนห้าชั่วโมงโง่ขางเลยเนาะอ่ามาชดน้ำอุ่นก่อนหลังจากมาไจะส่งตีหนึ่งหลังจากมาได้ส่ง,ง,งคนน้อยไปห้องเรียนไงมาดังอยู่เฮือนคือเก้าแต่เดี๋ยวกระถามแม่ป้าเพิ่นมาก่อนพอดีว่ามันนี่จะมีงานบุญ แม่ป้า่นกำลังไปมือบุญอยู่ตาแม่ป้าหน้ามากระจังสีออกไปหน้าเนาะออกไปมาหน้าคือเจ้าก็คืออยากมืดมืดแทบบาลมเลยมุมบ่ได้หมดมาลมกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อะลุลงเ้อจับหวนอยู่มันอยากมืดเนาะมันสะท้อนแสงบ่หรือว่าอะไรหามุมก่อนหามุมจะดีก่อนเนี่ยบมาลงสิว่ามืดแทบคนยังมืดอ่าดันยิ่งขำยู่ยัง ผมมีแสงเหงหมืดแล้วกาบีอเอฟซีเดน้ำเนอะเดน้ำสารสนีมา,า,มาอยู่ว่าเป็นลูกอุมมเพ้อต้องแบบว่าถูกพอมแดงเห็นวะถูกพอมแดงใส่กับอเอียงบอกคนว่าจะลืมเลยแต่กา,าถูกพอมแดงถูกพอมแดงใส่ ใช่ผ่าขาวเออใช่ผ่าขาวถูกหอมแดงใช่ผ้าขาวแล้วก็เอามาแบบใกล้ไหวครับใกล้หหลังให้นะเพื่อนบอกนะไว้ใกล้หลังเท่านี้แหละขอบุญขอบคุณหลายๆาะที่เพื่อนคอมเมนต์มาหรือว่าใหาคำเน่าหรือว่าเอฟซีลลาย,ลาย,ลายท่านเพิ่็บอกว่าให้กินน้ำอุ่นเนาะกินน้ำอุ่นใช้บมกเนาาแล้วก็ กินตอนเช้าแต่ละมื้อนะครับมีหล,ลายธาตุเพื่อกนแนะนาว่ากินน้ำาคิงเ,เ้อะผลว่ากินน้ำาคิงกับสารสบีเป็นภูมมแพ้นะครับแบบไอ้น้ำเดนาะ,ะต้องพ่นยาแล้วก็ต้องกินยาแก้แพ้ของมือเว่ายาแก้แพก้ก็อาเขากินเรื่อยเลยแบบกินของมือขอมือตอนเช้าตื่เช้าสารสบีกินฮอทซองมิดเนาะตอนเช้า,ชาแล้วก็ตอนแรกเมื่อก็เลยบว่ามันชินนะ,ะมันชินหรือว่ามันดือ้อยา มันก็นเลยแบบเอือว่ากินดอกแรกได้คือเช้าคือแบบเออเครื่องสมุกันคือแบบคือหายใจสบายสบายแบบพอกินเครื่องใบหลุดดื้อยาแล้วปะก็สิได้เปลีป่ยนตัวใหม่ก่อนเพราะว่ามันมันนี้คือเกาไม่อกกินยากับแบบไม่ยังหายใจยากยู่นะต้องพ่นยาตีหนึ่งที่ชงต้องลุกมาพ่นยาเพราะว่ามันอาการยิน อากาศเย็นอะไแบบมันคล้ายๆแบว่ามันบีคือบีอีอย่างนีง้มันอยู่ในวังนี่เฮานะมันเดือหายใจค้ายแบบเป็นหอบอ่าเป็นโรคหอบหืดอะไรหอดเฮ็ดหอดเฮ็ดดังนะเราต้องลุกมาพ่นยาแล,แล้วก็จักนอนได้เนาะกินน้ำอุ่น,น ata. ไปนะไปเออ่ไปหายาหรือว่าไปต่อยาเพิ่นก็ดีเนาะช่วงเขากินยาละ ช่วยเขากินยาก็ดีพ่อเบิดพอเบิดริดยาเขากไม่ได้กินนะประม่าทิศชงทิศเนี่ทิศที่สามเนี่เริ่มมีอาการแล้วเนี่ยอาการมันกลับมาคือเก่านะไม่ปวดเขาก็ว่าเป็นเลูกโปนะ่งอะไรตัวสารเสบีไปนอนโรงพยาบาลตัวนั้นแล้วก็ไปโตยาชงสามเดือนนี่แหละเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ไป็นโตเลยเนาะเพราะว่า,วากินไลยกับยันเป็นโรคไตอ่คุณบื้อดีก็กินยาแก้แพ้อยู่แล้วนะ ยาคนไห่มาบางก็ดีอยู่เนาะเขากินดีแบบบ่ได้เป็นอย่างแบบคือคนปกติดีถึงอากาศเย็นหรือเปลี่ยนแปลงแบบไ่ได้เป็นอย่างแต่อันนี้แหละพวกเขาไม่ได้กินยาแบบว่าเดือนเดือนนึ่งเอาง่ายๆกัอากาศนก็่ิเริ่มมาเนาะตอนเช้าเมื่อใดอากาศยินเยิ่นแสบเส็บดิเสบแล้วก็จามจามแล้วก็ จามก็ไม่ได้จามวาจามท่้งเดียวจามลลายเทือแล้วก็หายใจยากแล้วบันแล้วก็เสพขึ้นดีเสพขึ้นหอวในสมองแล้วก็ปวดเนาะหัว่าเป็นโรคภูมิแพ้แต่ละคนมันคือกันบบาแต่ว่าโซลมาน์ที่ได้เป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยก็หายใจยากว้าเสียงก็เมเป็ตได้ผัดคนผัดคูดังเม็ตอยู่แล้วเนาะยังเป็นโรคอันนี้ลืมผัดโอ้ยไอ้หวานเสียงเสียงบูคนว่าเดิ้นนองบนะ าเผิดก็ต้องกล่าวขอโทษขออภัยเด้อบรลุงเด้อพอดีีมื่อเ้านี่ก็ไปส่งเพื่อนเนาะไปส่งนักเรียนอากาศก็เย็นอยู่ตอนเสาแลนะพ่อสวยๆกันแดดอ่ะแต่ว่ามันก็ยังมีลมไม่หยังคล้ายๆว่าแพ้่คุณแพ้อยางน้ำเด็ะเพราะว่าไปบมมักใช้ผ้าปิดปากทาอริดีบมมักใช้ผ้าปิดปากเพราะว่ามันมันหายายากมันบุญมัดเนาะก็เลยว่นได้ใสเพันเอฟซีพ่นก็แดะนำมาให้ใส่อยู่ แต่ว่าเาผัดหายใจยากมันโมซินแบบจังอังไรว่าไปทำสุนดอน,นองไปำเดอ้อให้มันลูกากาละหมันลูกา่าเด็กลูกจมูกเนาะเออมนโตโติดึืก่อนไปส่งมาซาวี่กเป็นกรอยกงอแเลยเนาะเด็กงอเงสิถือขี้ไข่นี่แหละตามเบิรงดหรือขี้หุ่หุมห่มอยู่ แต่ว่าก็หายปืนไป, film, ไปอา่าแล้วก็เพิ่นก็อยากให้เบเข่าไปสนนูงพันห้องพันหนาห้องนะสาวผูเพ้คนกใจดีเนาะหายห้าเข้าไปใจดีสาวผูเพ้คนก็บหัเทียนเพคนก็บแม่ว่ามาด้วยความสะดวกให้เ้านะใจดีใ well ห้เ้าเข้าไปเข้าไปกันพันห้องเพิ่งเพื่อเพิ่นก็โอ้าหายใจยากเลยแล้วเพิ่นก็เอาถุงนาะแต่นักเรียนแต่ละคนเพิ่นเข่าพ่อไปพอดกระซีเอาเกือบไว้เพื่อพายของบ้านเลยเอาถุงไว้ หกแพ่หกมาเนาะนสิเหตดเองนักเียนนสิเห็ดเองสาวคู่นสีบอได้เหตุหาเนาะนอกจากคนมาใบสาวคู่นก็เหตุหาเพราะว่านักเียนคนกัล่นะนสิเห็ดเ,เองนบูคนก็คนอยู่ก็คือสาวคูก็เลยสารสบีกเลยได้ถามสาวคู่ว่าในห้อเฮียนคนบีจะคนเหรอโอ้ยโอจะโ,โจกันเดมลุงเด้อ มาต่อกันก่อ็เสียงกับสิขาดตอนเนาะมันแบบต้องแบบสต็อกอ่าซับนี่ก่อนเลยถทำในหัวเขียนเพิ่นว่ามีจักคนเลยสักคู่ประจำเพิ่อเพิ่อเลยต่อว่ามีสามสิบสามสิบหรือสักเก้าคนนี่แหละเพิ่อว่าสิแหนีก็เลยอ่าแจ้งเพิ่นไปว่าพอดีว่าเบื่ออื่นว่าเห็นว่าเกิดนกตีหึงเพิ่อเลยก็เลยว่าอยากอ่า ชื่อขนมไฮห้านด้วยกินแบบในเฮงเฮียนนะให้นักเคียนพคนกินมันกะคืชซีโบลายบันไดนะสารเสวีก็เลยว่าอยากชื่อขนมแบบทงละหาอยู่พังไทยก็สชอยู่ประมาณอนหาบาทที่อ่หาบาทที่บาทประมาณนี้นะก็คือสีเพราได้อยู่นะพอดีว่าวันวันเกิดปีหนึ่งเนาะปีเค่หนึ่งก็นเลยแต่ละปีก็ับเบลมาได้อยู่น้ำพนาก็เลยอยากจัดให้เพื่อนไว้ว่า คือบูเนตเองอะเห็นได้แบบผู้เฮียนพัฒนาแบบวันเกึศภาย้วเพื่อนทีซื้อเค้กไปแล้วกับขนมไปไปให้ลูกเขาเป่าเพื่อนใส่สกูเพื่อนก็จัดให้ตลาดสดีก็เห็นก็เลยเออวะเอ็กัเลยลองขสาวคกูเพื่อนแลาวสกูเพื่อนก็ให้ได้เพื่อนก็ว่าซื้อมาได้เพื่อนสีจัดให้สีผ้าแบบเป่าเพื่ลนให้เพื่อนแบบ บวนนะนะเพิ่อนอยากไปโรงเรียนนะเพราะว่าเห็นวัดเกิดตันน้องบิวลี่เพิ่นก็คือแบบเพิ่นเดือคือตื่นเต้นนะนะตื่นเต้นแล้วก็อยากคู่วัดเกิดตัวเองดิเพิ่นสิเป็นแบบดใดนะเพิ่นมีสีไทยอัดบีโอให้เฮาเนาะกล้าบื้อเหมือ,อนวันเกิดเพิ่อนปีเสา,าร์หาเดือนมีนาครบสี่ปีเต็มดีดึ่กอะก่อนอื่นก็ขอบคุณขอบคุณเด้อเนาะอแม่ป้าใจดีอ่าสีสูงเงินมา ให้วันเกิดลานน้อยมาซื้อเค้กให้วันเกิดลานน้อยเนาะเพิ่นก็บยันอ่ากัเพิ่นก็เคยทำอยู่เคยจัดเคยอย่างบบปกติกับโบเคยจัดเนาะปีเด่กช่วงสารสาีอยู่ไทยกะปีเด็กพอเพิ่นก็ไปเวียดมสิกะปีเด็กเป็ป้าซื้อเค้กมาให้ซื้อเค้กให้แล้วก็เป่ากับอ้ายกับเอื่อยเนาะกับโบได้เคยจัดใหญ่โตอันนี้กับโบได้จัดใหญ่โตหรอกว่ากัเฮ็ดปกติอะไรซื้อเค้กบ้างเลยกะ เอื่อยอายพอลุงแม่ป้าเลยก็สี่มีอาดาซาวแล้วก็คนเพื่อนใกล้เนาะอาเพื่อนชมเพื่อนนี่ไหนเขาก็เห็ดปกติธรรมดาให้เพื่อนหูอ่ะเพื่อนบีวันเกิดนะอ่าเพราะว่าเขาก็บ่เคยจัดเนาะแบบว่าสมัยนี้แบบนิดหน่อยเพื่อนเบิกได้โทรศัพท์โทรศัพท์เพื่อนก็สิจักว่าวันเกิดเพื่อนนะอ่าอยากหน่อยก็ให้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 แบบบอพอแบบเออไปว่ารู้ว่าวันเกิดตัวที่เท่านั้นเท่านี้นะ ว่าเบซาาสบีก็บพเคยจัดจักเถื่อนหอกตั้งแต่เกิดมาน้องมันเกิดอ่าเลยครับจักแต่ว่ามันเกิดถามพ่อเมยเพิ่นก็เพิ่นก็ให้ไปถามแบบคนที่เกิดพ่อเฮานะเพิ่นเป็นจำเขาได้แล้วก็ไปถามพ่อเมยเขาแบบพ่อเมยเขาจดไว้ให้เดิมันเกิดตัวเองอะแบบเผื่อเทาเพิ่นไม่ได้จดนะอ่อย่างน้อยเขาก็เห็ดเพิ่นคือนบูก็บว่ได้เห็ดใหญ่เห็ดโตหรอกกินเกือบแบบครอบครัวเนาะ ก็ก่อนอื่นก็ขอบ,บุญขอบคุณลหลายๆเด้อเดี๋ยวป้าใจดีแล้วก็เป็น,นเนี่ยหลายท่านเนาะผมบุญขอบใจลหลายๆที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจเพิ่นก็บอกว่าตีดื้อขาไปเฮี้ยนที่ฉลาดขึ้นกันเนก็ขอบ,บุญขอบคุณลหลายๆเนาะซึ่งอ่ะที่เข้ามาเบิรงคลิปเข้ามานะแต่เ่ได้วี้เวลาคลิปดีก็สิขอจบคลิปก่อนบรรลุไอว่าออกไปว่ามากก็สี่หายใจวุ่ เอาได้เลยที่แลสารสบียังบอยากอัดคิดเป็นยังยังบอยากอัดคิดมือชงมืออากาศไม่เป็นไม้ซี่แหล่มันอัดไปกะเสียงมันบมวนนะนะคนผัดเสียงยิ่งสีแบบเพล่เพล่แนี้ผัดยิ่งเป็นวัดตืมผัดเสียงมันสีชักงเน่าไรเนาะแต่ว่ามันบมอะไรมวนกันตรงกับโทดโขดไฟละลายเด้อมารุงเด้ออดีเสียงมันบ่อมด้วยแต่กัพอดีอยากอัดให้บมุงเบิ้งให้พี่เห็นน้องเบิ้งเนาะ ขอบุญขอบใจสำหรับคลิปนี้กับสารสดีกับสิคอจุกคลิปก่อนเนาะพบกันคลิปต่อไปต่อไปคือสิเป็นพวกแหลกคลิปไปห้าเพิ่นต่อแรงพวกแหลกกาขอบบุญขอบคุณเนาะเอชซีทุกคู่ทุกคนเด้อที่เพิ่นเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ที่สำคัญก็เข้าเบิ่งคลิปโดยบุคามโฆษณาเนาะสารสินีก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้กับสิคอโตแล้วบมาล้ยไปกันไปกันแยกสิ่งให้ไป สบายดีเด้อสวัสดีเด้อบารุงเด้อโดย